ครับผมก็สวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงครับผมคุณพี่ทุกท่านด้วย แล้วก็ สวัสดีFC ทุกท่านด้วย เดี๋ยวก็มีถามเข้ามาว่าเฟอร์รี่นะครับผมอันนี้เฟอร์รี่นะ เดี๋ยวผมจะยกไปบ้านแล้วก็ดูว่าจะหาคู่ใส่นะว่าเอาต้นแบบไหนมาใส่ด้วยกันว่าจะพอชอบไหมนะครับผมได้ถามเข้ามาเรื่องเฟอร์รี่ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมนะครับผมก็ไม้ ผมอาจจะทำงานได้ช้านะ ตรงนี้ก็เป็นที่พักมันเป็นเพียงพักเล็กๆนะสำหรับตอนออกมาที่ทุ่งนาก็มีไฟที่ผมเคยมาถ่ายกลางคืนนะนั่งเล่นนั่นแหละ ก็อันนี้เป็นบ่อน้ำที่ขุดเอาไว้ อันนี้ลึกอยู่ที่ยันความลึกอยู่ที่10 เมตรนะครับผม ว่าไม่ชัดไหม อันนี้ก็ปลูก น้อยหนานะหรือว่าบักเขียบนะก็ปลูกเยอะนะปลูกไล่มาเรื่อยๆแหละการปลูกพืชแบบนี้เราก็ต้องมีพืชพี่เลี้ยงด้วย อย่างเราต้องปลูกกล้วยด้วย เป็นพืชพี่เลี้ยงนะอันนี้เป็นกล้วย พืชพี่เลี้ยงเวลากล้วยโตขึ้นก็จะให้ร่มเงากับ บักเสียบนะหรือว่า น้อยหนานั่นแหละ ก็จะทำให้ไม้เหล่านี้โต ดินไม่สมบูรณ์เราต้องปลูกกล้วยเพราะว่ากล้วยจะปรับสภาพดินให้สมบูรณ์เพราะว่า กล้วยจะสร้างอินทรีย์วัตถุขึ้นมาทำให้ เดี๋ยวผมมาดูเพชรบรรณานะ อันนี้กล้วยให้ปลูกตรงด้านข้าง อันนี้ทุเรียนต้นนี้ก็เริ่มโตแล้ว ทุเรียน ก็มี เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ถ้าเราปลูกเชิงเดี่ยวนะโดยอันนี้เป็นลำไยนะโตช้าเพราะว่าไม่มีพืชพี่เลี้ยงนะ เพราะสภาพดินไม่สมบูรณ์เราต้องปลูกพืชพี่เลี้ยงด้วย ทำให้ไม่โตโตช้า แต่ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนี่ย อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรบักทันนะพุทราแล้วก็มี ละมุดละมุดจากปีพวกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงเวลากล้วยเหล่านี้โต อันนี้เป็นมะม่วงอะไรก็ปลูกเข้าไปนะปลูก อย่างเงาะเราก็ต้องมีพืชพี่เลี้ยง อยู่สองด้านเป็นเงาะอันนี้เป็นเงาะ ก็มี ไอ้ต้นโตกว่าเพื่อน อันนี้ซื้อต้นโตมาเลยนะมะม่วง อยากกินไว ก็มี อันนี้เป็น ฝรั่งนะธิดาก็มีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนั่นแหละ ก็ยังทำอยู่ฝนตกลิน อันนี้จะเป็น ลิ้นจี่ตัดกิ่งทิ้งกิ่งหนึ่งตัวดี เวลาซื้อนั่นไม่ดูเนี่ย กิ่งเสียบเขาตรงนี้อันนี้กิ่งตัวเดิมตัดทิ้ง อันนี้เป็นเรียกว่าลิ้นจี่นะอันนี้ก็ต้องปลูกกล้วยให้เป็นพี่เลี้ยงลิ้นจี่ให้ตัวไวสมบูรณ์ พอมาดูงานกันกันดีกว่า อันนี้ช้าหน่อยนะสำหรับ <laughs> คุณพี่ นะช้าหน่อยนะช้าหน่อยนะอันนี้ ช้าหน่อยนะอันนี้เป็น อะไรล่ะ กำแพงเศรษฐีนะเพชรบรรณานะมีอยู่สองคู่ อันนี้ผมเอา600นะคู่ละ600พอ คู่นี้ก็600อันนี้เป็นคู่ที่หนึ่งก็แล้วกันอันนี้เป็นคู่ที่สองคู่นี้600นะ600ก็ อันนี้เป็นไม้ที่ลองทำตัวใหม่ขึ้นมา เป็นไม้ที่ลองทำตัวใหม่นะ เอาไปทำพันธุ์ใหม่ได้นะคือ เป็นไม้ผสมมันเนี่ยลูกผสม อันนี้ผมใช้ชาอุ ชาซาอุ กับฮอลแลนด์ ผสมนะผสม อันนี้กิ่งผมลองตัดแต่งออกนะ ให้ดอกดีไหมก็โอเค ตัวนี้ราคา อันนี้จะแพงนะ อันนี้500นะ500คือเป็นไม้ผสมขึ้นใช้ญี่ปุ่นกับฮอลแลนด์นะผสมกันสองตัว ก็ได้ไม้แบบนี้ออกมา อันนี้ผมขาย500นะถ้าจะเอาต้นนี้ต้นเล็กนะบอกว่าต้นเล็กมากนะไม่ใช่ต้นโตอะไรเลยนะ แต่ขาย500ไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาดูสวน เดี๋ยว ออกไปที่บ้านว่าจะมีอะไรบ้างครับผม มาที่บ้านอาจจะดูมืดหน่อยนะครับผมอันนี้ ขอบคุณคุณพี่ที่อุทัยธานีนะ อันนี้ต้นประมาณนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นกำแพงเศรษฐี อันนี้จะอยู่ที่500 บาทนะเพราะกำแพงเศรษฐีจะเป็นไม้ที่สวยมากนะเวลาโตขึ้น อันชุดนี้ก็เป็นของ อันนี้ไปดูของแท้จะสวยนะที่ อันนี้เป็นของพี่สาวที่ อยู่ที่ พิษณุโลกนะครับผมชุดนี้ก็ อันนี้ขอบคุณนะครับผมน้องสาวที่ชลบุรีนะชุดนี้เดี๋ยวพี่จัดการส่งให้ ว่าพอดีผมเอามานะมีทั้งครอบครัวทลายเข้ามาก็เอามาให้ดูนะ ยังไม่อ่านหรอกยังไม่ได้คุยกันตัวนี้ที่ถูกยกมานะลูกไม่เกี่ยว ก็มีปทุมมาด้วยนะ ก็มีแดงนี้ด้วยนะ แล้วก็มีตัวนี้ก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะ เอาสี่ตัวนี้เอาแค่450 บาทพอ สี่ตัวนี้ผมคิด450 บาทนะ ถูกมาก450 บาทเองนะ เดี๋ยวผมพามาดู อันนี้ก็ไม้เสียบไก่ยื่นหน่อยไก่ยื่นหน่อย เบาเบามานี่ เบาไล่ไก่ มาไล่ไก่ลูก ไก่ ไอ้เนี่ย ได้ใจมากเลย พอดีไม่ค่อยได้ดูแลเอานะพอดีโอ้โหไม้เสียบตะก้อนให้พี่สาวพอดีกิ่งเนาะพี่สาว <laughs> พี่สาว ทาง ชุมพรนะไม่ลืมพี่ผมไม่ลืมพี่สาวนะครับผมเดี๋ยวทำงานให้พี่สาวแน่นอนแต่ว่าก็เสียไว้บ้างแล้วก็พอดีมีกิ่งหลุดสองกิ่งเดี๋ยวผมจะซ่อมให้ใหม่วันนี้นะตอนเย็นๆก็แล้วกันเพราะว่าฝนตกมาไหนล่ะผมจะให้ดูอะไรล่ะ อ๋อ นะไม่ก็เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง อันนี้จะเป็นที่ให้ทำนะเป็นงานให้ทำอันนี้จะเป็น ตอสะอุนะเอามาเสียบเพชรบรรณานะเอามาเสียบกิ่งเพชรบรรณา กำลังออกดอกมา อันนี้กำลังติดเหมือนกันนะคู่หนึ่งนะที่ให้ทำไว้ให้นะครับผมก็ นี่แหละนะแล้วก็มีอะไรบ้างที่งานให้ทำไว้ ตรงนั้นไม่มี จะถามเรื่องไอ้ ห้าธิดามานะห้าธิดาเป็นไม้ที่เกิดที่นี่นะแต่ว่า จะใช้ชื่ออาจจะไป ซ้ำที่อื่นไหมไม่ก็ไม่ทราบด้วยนะ คือไม่แน่ใจอย่างห้าธิดาเนี่ยไม่แน่ใจเลยเพราะว่า เอาก่อนไปถึงห้าธิดามาดูเอ๋มงคลไหม ลำบ้วนเลย เอ๋มงคล เนี่ยสองต้นนี้ผมคิดแค่350 บาทเองนะเอ๋มงคล ทั้งคู่เลยนะเอ๋มงคลเอาไปตั้งโชว์ได้ ไหนล่ะ เนี่ย <laughs> ผูกเชือกไว้แต่ว่าวันที่เสียบด้วยกันน่ะ จะลองเอากิ่งของเพชรบ้านนามาเสียบนั่งแท่นดูนะ ว่าโอ้โหเดี๋ยวต้องรอดูว่าดอกนี้จะเป็นเพชรบ้านนาหรือว่าอะไรแล้วใบของพระธิดาก็ใบจะเหมือนกันมากคล้ายๆกันนะ ตัวนี้น่าจะเป็นพระธิดานะแต่ว่ารอดูก่อนนะขอโทษด้วยครับผมพอดีผมไม่ทำบันทึกอะไรเลยเพราะว่า ไม่มีเวลาทำจริงๆเพราะผมต้องไปทำงาน อันนี้ก็เฟอร์รี่นะแต่ว่า ค่อนข้างใกล้จะสมบูรณ์เอาตรงนะค่อนข้างใกล้จะสมบูรณ์ พอดีงานค้างก็ว่ามีนะมีให้ทำอยู่เพราะว่า ไม่ได้ทำเพราะว่างานต้นไม้น้อยแล้วนะน้อยน้อยไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่า หมดทุนในการทำงาน ต้องเริ่มคิดใหม่นะทำตัวใหม่แล้วก็ต้องเริ่มหาทุนมาทำงานต่อ ตอนนี้ก็ใช้ได้อยู่นะอันนี้เป็น ธรรมดานะอันนี้โครงราก รากฐานก็โอเคใช้ได้แล้วนะ ตัวนี้อันนี้ตีลีลา อันนี้โดนแดดเผาแล้วก็เสียหายไปปูดออกหายก็เลย ทำให้มีลีลาอะไรติดมาบ้าง เดี๋ยวรีบถ่ายหน่อย อันนี้ไม้ต้นใหญ่ เสียบ ซ่อม <laughs> ของพระอาจารย์ผมเองพระอาจารย์นะเป็นพระอาจารย์ผมเป็นลูกศิษย์ท่าน อันนี้ก็ไหนพาดูต้นไม้แหละไม่ค่อยดูเอา เดี๋ยวผมพามาดูกล้วยนะอันนี้อวดบ้านเลยอวด <laughs> ไม่ใช่อวดหรอกให้ดูว่าทำงานให้จริงนะไม่ใช่ไม่ทำ เป็นธรรมดาไหมแบบนี้ไม่ได้ดูแลเลยนะไม่เคยรดน้ำเลยนะไม้เหล่านี้ อันนี้กล้วยน้ำว้านะที่ผมนำไปปลูกที่ทุ่งนาแหละนะ ที่ทุ่งนาที่ถ่ายเมื่อกี้จะมีปลูกกล้วยน้ำว้ากล้วยหอมนะครับผมกล้วยหอมทองกล้วยน้ำว้า แล้วก็มีกล้วยไข่ด้วยนะกล้วยไข่ อันนี้จะเป็นป่าชมทั้งนั้นนะ ที่เราเห็นเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูป่าชมกันแล้วกัน พาไปดู ก็ มาถ่ายแบบนี้เลย อันนี้ลูกชายหัวเองเจ้าบ่าว น่าจะโหดๆนะเหมือนพ่อมันยังมันเหมือนพ่อมันมากเลยพ่อนี่ก็แบบนี้แหละหน้าตาแบบนี้แหละแบบนี้แหละพ่อมัน ผมนี่แหละพ่อมัน นะเวลาไม่ให้ไล่มันไล่นะไอ้เนี่ย จุกจัง ย้อนชมพ่อเอาไว้ไหม <laughs> เพาะจนตายหมด เพราะว่าไม่มีเวลาไปปลูก ไม่ <laughs> มีเวลาไปปลูกไม่มีเวลาไปโดนแดด เดี๋ยวผมพามาดู อันนี้ก็ต้นใหญ่แบบธรรมชาตินี่แหละ ประมาณนี้แหละนะภาพวิวมุมกว้างๆอะไร อันนี้มาดูที่ที่ผมเช่าที่เอาไว้นะ เช่าเต็มพื้นที่แหละแต่ว่าทำงานแค่ครึ่งพื้นที่ เดี๋ยวพามาดู จริงๆถ้ามีเวลานะ ถ้ามีเวลา เรา จะได้งาน นะได้งานเพิ่ม เห็นไหมเนี่ยเป็นป่าใช่ไหมงั้น อันนี้อยู่ที่ประมาณ 2,000 ต้นนะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย ไม่เคยถ้าถอนหญ้าอะไรเปลี่ยนดินอะไรโอเคจะกลับมาสวยแต่ว่าถ้าจ้างให้คนมาทำได้ไหม มันก็ได้นะ แต่ว่ามัน การรื้อฟื้นการทำอะไรใหม่มันก็ต้อง จริงๆถ้าทำด้วยตัวเองมันจะสะดวกแล้วก็ ยังไงล่ะ จะโอเคกว่า ก็ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ที่ทำเอาไว้นะในครั้งนั้น แล้วก็มาถ่ายให้ดูนั่นแหละนะ เหนื่อยจังเหนื่อยจัง พอแล้วผมเหนื่อยนะเดี๋ยวผมก็ถ้าฝนหยุดตกก็จะได้ออกไปส่งต้นไม้ให้ ว่าจะเอารถยนต์ไป <laughs> ไม่อยากพูดเรื่องของเมื่อวาน ว่าจะเอารถยนต์ออกไปนะ พอดี มัน ดูก่อน ถ้าฝนแรงก็ต้องเอารถยนต์ไปถ้าไม่ก็เอามอเตอร์ไซค์ไปได้ ต้องไปส่งในตัวอำเภอ ยังไม่ทำเอาไม่ดูแลเอา ผมไม่มีเวลาทำจริงๆ ผมต้องไปทำงาน ต่อไปก็วันข้างหน้าก็ต้อง นะปีหน้าคิดว่าจะมาทำสวนจริงๆประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับ